ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สิวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม 2565 นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ พาพี่น้องมาเมืองครับ ได้นำ ปุ๋ยขี้ม้วนเม็ดนะครับ มา หว่านฮองพื้นนะครับผมสภาพปุ๋ย ของเรานะครับ สภาพปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดของเรานะครับ เป็นเม็ด นะครับ ขี้หมูอัดเม็ดนะครับ ได้นำปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดนะครับ มา หว่านฮองพื้นนะครับ เพื่อเตรียม จะยกร่องปลูกมันสำปะหลังนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้า ทาซินอนนะครับ สีน้ำเงินนะครับ รถคู่ใจนะครับ ออกรถสี่ประตูมาแต่ว่า ใช้งานบ่ถึกนะครับ ใช้งานบ่ถึก จังหวะนะครับใช้งานสมบุกสมบันนะครับใช้งานบ่ถึกจังหวะเทิงขน มันขนนั่นขนนี่นะครับ ผมกะวันนี้ก็ เอาขี้หมูนะครับ มาหว่านฮองพื้นนะครับ มาหว่านฮองพื้นนะครับ เตรียมปลูก มันสำปะหลังในร่องปาล์มนะครับ เตรียมขยายพันธุ์นะครับ ทั้งขยายพันธุ์ทั้งจำหน่ายนะครับ พันธุ์มันอีเหลืองน้อยนะครับ กับอีแหล่โซตายนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็มีของเล่นใหม่ครับ ตอนนี้เขาก็หว่านขี้หมูนะครับ หว่านขี้หมูอัดเม็ดนะครับ นี่ครับ แบบบางๆนะครับบ่ได้หว่านหลายครับฮองพื้น กับประมาณ ร่องปาล์มละสอบนะครับหว่านฮองพื้น มื้อนี้ก็ มีเครื่องมือใหม่นะครับ เครื่องมือใหม่มานะครับ เป็นเครื่อง วัด ความชื้นนะครับ วัดความชื้นแล้วก็วัด แสงแล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็วัด ค่า pH นะครับสองของดินนะครับ ค่าของดินนะครับ ตัวนี้ก็ ไว้บริการพี่น้องนะครับสมาชิกนะครับ ลูกค้าขี้หมูอัดเม็ดกับลูกค้าที่สั่งซื้อน้ำหมักนะครับ ถ้ารถผ่านไปผ่านมานะครับ พี่น้องเห็นทักได้นะครับ อยากตรวจวัดสภาพดินนะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิ 29 องศานะครับ ค่าความชื้นก็ แห้งนะครับ แห้งนะครับ แล้วก็ เจอละ แสงอุณหภูมิปกตินะครับ ตอนนี้สิพาพี่น้องมาวัด ค่า pH นะครับ ค่า pH ค่า pH นะครับ ค่า pH นะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ เฮาครับเช็คเบิ่งดินได้หลายจุดนะครับ ตัวนี้มันเป็นดินทรายนะครับ ดินทราย เฮาก็วัดค่า pH ลงไปนะครับ วัดดู โอ้ ดินทราย แสดงว่า ค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่าง แสดงว่ามันเป็นกรดครับ 6.5 เป็นกรดอ่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ 6.5 เป็นกรดอ่อนๆ ถ้ากรดอ่อนๆ ถ้าเฮาใส่ขี้หมูไปนี่ก็ยิ่งเพิ่มความเป็นกรดนะครับ ทำหลัก แต่ว่าก็ค่อนข้างเฮ็ดบ่ถืกครับ แต่ว่าถ้าเราจะปรับ โอ้ กรดเลยครับ 5 เลยครับเนี่ย แสดงว่าดินเป็นกรดครับพี่น้อง เจ้าของก็ฮอดตอนได้มาวัดมึงครับ เพราะว่า 5.6 นะครับ 5.6 แสดงว่า แสงเฮาเป็นกรดครับ 5.6 5.3 นะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับผม 5.6 5.3 แสดงว่าดินเป็นกรดครับ ถ้าทรายตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นกรด เราต้องปรับนะครับ ปรับโดยการเพิ่มเบสนะครับ เพิ่มเบสขึ้นมา อาจจะเป็นพวกขี้แกบขี้ถ่านครับ หรือว่าปูนขาว ขี้แกบขี้ถ่านนะครับ เพิ่มความเป็นเบสนะครับ เมื่อลองวัดอีกหลายๆจุดครับผม จุดตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ ที่เตรียม ตอนนี้จิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปเพื่อดูนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 7 อยู่นะครับ มันบ่ซื่นนะครับ มันบ่ซื่น ก็อยู่ที่ 7 นะครับ 7 ก็เป็นกลาง แต่ว่ามันจะบ่แน่นอนนะครับ จะบ่แน่นอน ค่อนข้างจะบ่แน่นอน เพราะว่าความชื้นเฮายังบ่พอนะครับ ฝนตกรินซื่อๆครับ ตอนนี้ก็วัดแค่ที่วัดได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 7 นะครับ ก็วิธีการวัดเฮาก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ ทิ้งไว้สักพักให้ตัวเลขมันขึ้นนะครับ แสดงว่าบริเวณที่เป็นดินทรายเป็น 7 นะครับพี่น้อง โอเค สภาพเป็นกลาง เรารู้สภาพดินของเฮาแล้วครับ ว่ามันเป็นกรดนะครับ เฮาก็ต้องหาทางปรับแก้ สำหรับวันนี้ก็ช่องกานตะลุยนะครับ กานตะลุยการเกษตรนะครับ กานตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานครับผม กะกำลาพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับผม ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ